สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ ผมมาอยู่ข้างบนครับ เพราะว่าสายไฟมันเยอะจัดไอ้เหี้ย โอ้
โอ้ โห
โอ้ย
แม่
ขับดีๆเลย โอ้
ก็ไม่บอกกันเลย หลบผ่านแล้วดีนะหลบทัน
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เมื่อกี้อะต้นน้ำแม่
สายหมอบ
โอ้
ใช่ไหม
โดนเกี่ยวเสื้อเต็มๆเลย ลงพ้นหัวแล้วแต่
ไม่เก๊กรอเลยอะ
ไอ้หีปิด
เฮ้ยจับดีๆเลย เฮ้ยจับดีๆ
อ๋อ ไหนกระเป๋า
กระเป๋าทำไม
เอาโทรศัพท์ฝากหน่อย
เดี๋ยวอ่ะเราผ่านทางโค้งก่อน เสียวตกว่ะ
กางเกงเลยเนี่ย ใส่
จับดีๆแล้วเว้ย
โอ้โดนน้ำเกี่ยวหลังเลยเมื่อกี้
จับดีๆก็แก่ตามหลังครับ
จับแล้ว ได้อีกครับ5 เหรียญ
ฮะ
ขอได้อีกครับ5 เหรียญ
ไม่ถึงหรอก
ไอเย็นนะครับ
โอ้ ย เฮ้ยทำไมมันโยกอย่างงี้วะเนาะมันโยกอย่างงี้วะ
แต่ว่า ไอ้ช่วงท้ายของเราอ่ะ
เออ
ยาวไงแต่นี่มันสั้น
ใช่ไหมมันเท่ากันเอง โอ้
ยาวกว่า
มันโยกแรงนะนี่ เฮ้ย
โลเลยอ่ะ โอ้ช้าเบาเบาเนี่ยเวลาเข้าทางโค้งแบบเขาเกียร์ทางซ้าย โอ้ไปไหนแล้ว
ว้าเก่งเปื้อนหมดเลย
โอ้หนุ่ม ครับ
กว่าจะถึงเนาะสายไฟเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ดูอะเปื้อนหมดเลยนี่ขาคือ
แค่ขากลับต้องมาทางเดิม
ไม่ใช่ขากลับแล้วกลับบ้านกวดเลยเหรอ
ไอ้ทางย้ายอะ
ไม่รู้เลย
ไอ้ขาไปนี่ไม่เท่าไหร่ได้ไม่ได้ขากลับอ่ะ ไอ้ทางโค้งไปทางไหนเลยล่ะ ทางโค้งด้วยก็รู้ไง
ถ้าอะไรเขาย้ายไปหลายวันเราก็กลับถนนใหญ่เลยตัว
อ๋อ อันนี้รถธรรมดา
จับดีๆ อันตรายมากเลย
สายไฟเยอะมากครับ
เออ สายไฟไม่เท่าไรกิ่งไม้นี่แหละ ฟาดเนาะ ทางโค้งครับ
โอ้ฟาดคันหนึ่งเนี่ย
บอก
ตอนที่ว่าย้ายมาจากสาย P16 อ่ะ
เออ เจ็บไหม
โดนไอ้กิ่งใหญ่นั่นแล้ว
ไอ้กิ่งตรงก่อนถึงบ้านใช่ไหม
อ่า
<laughs> เจ็บไหม
ไอ้ไอ้คุย
โอ้
ไอ้กิ่งนั่นน่ะไอ้กิ่งที่ว่าก่อนออกมาทางใหญ่ไหม
เออ
กิ่งนั้นแหละฟาด
ก็กิ่งตรงทำนมผ้าใช่ไหม
นะ
ตรงทำนมผ้าเหรอ
ไม่ตรงนั้นแหละตรงขึ้นมอมาน่ะ
อ๋อโอ้ยบ่อฟาร์มไก่นี่หว่า ฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ เหม็นนั่นน่ะเนี่ย
เอือ เอือ น่าไปกลับกลางคืนเนาะ เนี่ยเจอไอ้ถนนหลอกให้ทุกทีเลยแหละ
อะไร
ถนนหลอกที่ว่ามันเป็นหลุมอ่ะพอลงไปแล้วก็ลึก
โอ้ อันตรายมากเลยนะ
ไกล ว่าแต่ไกล ไกล
อู้รถเต็มเลยข้างหลัง ใกล้แล้วเนาะตะลุไอ้ตะโกตะปิเนาะ เลยแต่ใกล้นี้
ผมเคยเห็นที่ตะโกนที่เนี่ย
โอ้บ้าน จำได้ไหมสามแยกบ้านสาวอ้ำอ่ะ
นั่นน่ะ
เออนั่นแหละ
โอ้ สามแยกบ้านสาวอ้ำเลยบ่
พี่จำได้ไหมล่ะ
แต่บ้านสาวอ้ำหมาจำได้อยู่แต่
นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละแถวนั้นแหละตะโกตะปิ แต่ไม่ถึงบ้านสาวอ้ำ ว้าหมู่บ้านแล้วอ่ะเสียวสายไฟมากเลยครับท่านผู้ชม
บ้าน เดี๋ยว
เลย
ไปเลย
ผ่านฉลุย
มาเลย
เลย
เลยเลย
ไม่โดนหรอก เลยเลยเลยไปเลยไปเลย ต้องเปิดประตูมาดูครับ
ผ่านเลยผ่านเลย
โอ้วิ่งดินแล้วนี่ ตรงนี้ไหมถม
นี่เมื่อเช้าไอ้เมื่อตอนย้ายคนงานมาก็ งานอะไร รอดำเกมนี่ก็
อ๋อ
วิ่ง
ใช่ไหม ไอ้ที่ถมรถไถใหญ่แล้วนะ
เออที่ว่ารถไถใหญ่ตรงร้านนั่นน่ะตรงร้านดำเกมน่ะ
อ๋อ อ่า
นั่นแหละผมรอดวิ่ง
อ๋อ
ไม่ต้องมาตรง เอาของแล้ว
อืม โอ้ แรงแรง โอ้อันตราย
เลยเลย
อันตรายมากเลยนะย้ายรถใหญ่ตอนคืนแบบเนี้ยมองไม่เห็นสายไฟด้วยครับ
เอาหมานี่เหยียบเหรอวะ
ไม่
มือมือมือ มือ
บ้านนี้ใหญ่แล้ววะ
เออเออ
ตอนนี้เวลากี่ทุ่มแล้ววัยรุ่นฮะพี่ต่อกี่ทุ่มแล้วนี่
นั่นแหละเบาเด้อเบา เบาเบา
ผ่านอยู่ ผ่าน
ไป
เปื้อนหมดเลยวะโอ้ท่านผู้ชม ไม่เป็นไรครับ เราทำหน้าที่ของเรา
นี่ตายแล้ว รู้ไหมทำไมถึงเหยียบ
ทำไม
รองเท้าไม่ได้เอามา
โอ้แล้วทำไมไม่ใส่มาจ้ะ
ไม่รู้แหละรีบลงก่อนเลยเนาะ
<laughs>
ใส่เท้าพี่เหลาแกทับเลย ไอ้คันว่าปลอดภัยเลยอ่ะ
เซลฟี่ ว้าว มาแล้ว ท่อก็หอนอยู่นะครับ เป็นไรหัวเราะคนเดียว
ตลกชื่อไอ้ตะมน
ตะโกตะปี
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 พอพาน ไม่ใช่ปอปลา
ตะโกตะปี
พอพาน ตะโกตะปี
ตะโกตะปี
ไม่ใช่ตะโกตะปี
ตะโกตะปี
ตะพี
ตะโกตะปี
โอ้ ครับ
โอ้ ตะโกตะปี
ตะโกตะปี ไอ้เราก็อ่านตามตะโกตะปี ไอ้ได้พอพาน
โอ้ ยับชนะ โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ โอ้ย เดี๋ยวขอจับรถก่อนนะ อันตรายมาก